สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะเรื่องพฤติกรรมการกินดื่มของคนไทยเรานี่แหละค่ะ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทความสุขภาพคำเตือนต่างๆ แล้วก็มีผลสำรวจล่าสุดด้วย เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะมาสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญ ข้อควรระวังที่เราอาจจะนึกไม่ถึงกันเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มฮิตๆที่เรากินดื่มกันอยู่ทุกวัน มาดูกันค่ะว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่เราอาจจะคิดว่าดีต่อสุขภาพ อย่างเช่น ชาเขียว ถ้าเราบริโภคไม่ถูกวิธีหรือมากไป มันก็อาจจะส่งผลเสียได้เหมือนกันนะครับ การทำความเข้าใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆพวกนี้สำคัญต่อสุขภาพเราในระยะยาวจริง ๆ ครับ
จริงด้วยค่ะ โดยเฉพาะชาเขียวชานมนี่ฮิตกันมากเลยเนอะ บางคนดื่มเยอะมากเพราะคิดว่าดีต่อสุขภาพ แต่จริงๆก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน อย่างแรกเลยนะคะที่เจอบ่อยๆ คือบางคนดื่มชาตามหลังดื่มแอลกอฮอล์ไปเลย คิดว่าจะช่วยให้สร่าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันกลับไปเพิ่มภาระให้หัวใจกับไตนะคะ
อืม ใช่เลยครับ เพราะว่าตัวชามันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอยู่แล้ว พอเจอกับแอลกอฮอล์เข้าไปอีก ไตก็เลยต้องทำงานหนักขึ้นคูณ 2 ไปเลยครับ
โหหนักเลยนะคะนั่น แล้วการดื่มตอนท้องว่างล่ะคะ เห็นเขาก็พูดกัน
ครับ อันนั้นก็ไม่แนะนำเหมือนกันครับ คือสารบางอย่างในชา อย่างฟลูออไรด์เนี่ย มันอาจจะไปรบกวนระบบย่อยอาหารทำให้รู้สึกคลื่นไส้ได้ แล้วสารต่างๆในชามันก็จะถูกดูดซึมแล้วก็ส่งไปที่ไตเร็วขึ้นด้วยครับทำให้ไตสังทำงานหนักโดยไม่จำเป็นเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วก็มียังอีกเรื่อง คือบางคนดื่มชาแทนน้ำเปล่าไปเลย หรือว่าชงเข้มมากๆ ดื่มบ่อยๆ อันนี้เป็นไงคะ
อันนี้ก็เสี่ยงครับ เสี่ยงเรื่องนิ่วในไตได้เหมือนกัน
นิ่วเลยเหรอคะ
ครับ เพราะในชามันจะมีกรดที่ชื่อว่าออกซาลิก พอมันไปเจอกับแคลเซียมในร่างกาย หรือในอาหารที่เรากินเข้าไป มันก็จับตัวกันกลายเป็นก้อนนิ่วได้ ที่พบบ่อยก็คือนิ่วแคลเซียมออกซาเลตนี่แหละครับ
อืม
แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ คาเฟอีนในชา ถ้าดื่มเยอะหรือเข้มไป ก็อาจจะทำให้นอนไม่หลับ หรือไปกระทบกระเพาะอาหารได้อีก
โหฟังดูห้างชานี่มีรายละเอียดเยอะกว่าที่คิดจริงๆนะคะ
ใช่ครับ แล้วยังมีเรื่องวิธีการดื่มที่อาจจะทำให้เราเสียประโยชน์จากชาไปอีกนะครับ อย่างเช่น การดื่มชาร้อนๆจัดๆเนี่ย ความร้อนมันไปทำลายสารคาเทชินส์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีในชา
อ้าวเหรอคะ
ครับ หรือว่าการใส่นมลงไปในชา อย่างชานมที่เราชอบๆกัน โปรตีนในนมมันก็จะไปจับกับสารสำคัญในชาทำให้เราดูดซึมประโยชน์ได้น้อยลงไปอีกครับ
แย่เลยนะคะเนี่ยอุตส่าห์ดื่มนึกว่าจะได้ประโยชน์เต็มที่ โอเคค่ะ เรามาแกะประเด็นเรื่องชากันแล้ว ทีนี้ถ้ามองภาพกว้างขึ้นล่ะคะ พฤติกรรมการกินดื่มโดยรวมของคนไทยเราเป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีข้อมูลล่าสุดด้วย
ครับ จากข้อมูลปี 2566 ล่าสุดเลย ก็ชี้ให้เห็นปัญหาที่ค่อนข้างน่ากังวลอยู่ 5 ประเด็นหลักๆ เลยครับ
มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือ หวานเกินพิกัดครับ คนไทยเราบริโภคน้ำตาลสูงมากจริง ๆ สถิติเขาบอกว่าดื่มเครื่องดื่มชงหวานๆกันเนี่ยถึง 26.3%เลยนะครับ และพวกเครื่องดื่มบรรจุขวดหวานๆก็อีกเกือบ 19%
โอ้โห เยอะมาก
ครับ ซึ่งอันนี้ก็เสี่ยงหมดเลย อ้วน เบาหวาน ความดันสูง โรคหัวใจ มาเป็นแพ็กเกจเลยครับ
น่ากลัวจังค่ะ แล้วข้อ2ล่ะคะ
ข้อ 2 ก็คือเค็มจัดครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาใหญ่ อาหารไทยอาจจะรสจัดจ้าน แต่การกินเกลือหรือโซเดียมมากเกินไปเนี่ย เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญเลยของโรคไต ความดันโลหิตสูง แล้วก็โรคหัวใจด้วยครับ
อืม เรื่องไตนี่ได้ยินบ่อยจริง ๆ ค่ะ ต่อด้วยข้อ3เลยค่ะ
ข้อ 3 มันสะสมครับ โดยเฉพาะพวกของทอด ไขมันอิ่มตัวสูงๆ สถิติปี 66 ก็บอกว่า คนไทยกินอาหารไขมันสูงกันถึง 16.7%อันนี้ก็แน่นอนครับนำไปสู่ภาวะอ้วน ไขมันในเลือดสูง เสี่ยงโรคหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดสมองตามมาอีก
ค่ะ แล้วข้อ 4 คืออะไรคะ
ข้อ 4 นี่อาจจะน่าตกใจมากๆนะครับ คือใยอาหารต่ำ
ใยอาหารต่ำ
ใช่ครับ ข้อมูลระบุว่าคนไทยกินผักไม่เพียงพอตามเกณฑ์เนี่ยมากถึง 84%
84 เลยเหรอคะ
ครับ และที่หนักกว่าคือผลไม้กินไม่พอทั้ง 93.2%
โอ้โห เกือบทุกคนเลยนะคะนั่น
ครับ เกือบทั้งหมดเลย ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องท้องผูกนะครับ แต่เรากำลังพลาดใยอาหารที่ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วย
น่าตกใจจริง ๆ ค่ะ 93%ไม่กินผลไม้ให้พอเนี่ย สุดท้ายข้อ 5 ค่ะ
ข้อสุดท้ายคือโซเดียมแฝงครับ คือโซเดียมที่ไม่ได้มาจากเกลือที่เราเติมโดยตรง แต่มาจากพวกอาหารแปรรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารหมักดองต่างๆ ปี 66 ก็พบว่าคนไทยบริโภคเนื้อสัตว์แปรรูปกันเกือบ 17%ซึ่งพวกนี้โซเดียมสูงก็หนีไม่พ้นความเสี่ยงโรคไตกับความดันสูงอีกเหมือนเดิมครับ
ฟังดูแล้วน่าเป็นห่วงหมดเลยนะคะทั้ง 5 ข้อ
ครับ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะ จะเห็นเลยว่าพฤติกรรมเหล่านี้ทั้งหมด มันสัมพันธ์โดยตรงกับกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือที่เราเรียกกันว่า NCDs ก็คือพวกโรคเบาหวาน ความดันสูง โรคหัวใจ มะเร็งอะไรพวกนี้แหละครับ ที่มันไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค แต่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเอง
อืม อืม
และ NCDs นี่ก็คือปัญหาสุขภาพหลักของคนไทยในปัจจุบันเลย โดยเฉพาะความเสี่ยงเรื่องโรคไตที่ถูกพูดถึงซ้ำๆ ทั้งจากเรื่องชาที่ดื่มไม่ถูกวิธี แล้วก็จากอาหารเค็มจัด รวมถึงโซเดียมแฝงด้วย ข้อมูลล่าสุดปี 2566 นี่ตอกย้ำเลยครับว่าสถานการณ์น่าเป็นห่วงจริง
ฟังดูแล้วเราต้องจริงจังกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันแล้วล่ะค่ะ แล้วเราควรจะเริ่มยังไงดีคะ มีคำแนะนำไหมคะ
ๆ ครับ ถ้าเริ่มจากเรื่องชาก่อน ก็อย่างที่คุยกันไปครับ คือ 1. เลี่ยงดื่มตอนท้องว่าง หรือว่าหลังดื่มแอลกอฮอล์ 2. คือ ไม่ดื่มร้อนจัดหรือชงเข้มข้นเกินไป
ค่ะ
3. ลดหวาน ลดนม หรือดื่มชาใสไปเลย 4 คือไม่ดื่มแทนน้ำเปล่านะครับ ควรดื่มน้ำเปล่าเป็นหลัก
อืม
แล้วก็ไม่ดื่มชาพร้อมมื้ออาหาร หรือพร้อมวิตามินเสริม เพราะมันอาจจะไปรบกวนการดูดซึมได้ และสุดท้ายก็คือจำกัดปริมาณให้พอเหมาะครับ ไม่ดื่มเยอะเกินไป
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ แล้วสำหรับการปรับพฤติกรรมการกินโดยรวมล่ะคะ
หลักการง่าย ๆ เลยครับ คือลดหวานมันเค็ม
ลดหวานมันเค็ม
ใช่ครับ พยายามเลือกทานอาหารสด อาหารที่ปรุงเองให้มากขึ้น เพื่อเราจะควบคุมเครื่องปรุงได้ เพิ่มการกินผักผลไม้ให้มากขึ้น เลือกธัญพืชที่ไม่ขัดสี
ค่ะ
เลือกกินไขมันดี เช่นจากพวกน้ำมันพืช ถั่ว หรือปลาทะเล แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ฝึกอ่านฉลากโภชนาการครับ เพื่อระวังพวกโซเดียมแฝง น้ำตาลแฝงในอาหารแปรรูปต่างๆ
การอ่านฉลากนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ เหมือนเป็นการป้องกันด่านแรกเลย
ถูกต้องครับ การปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับ แต่ถ้าทำสม่ำเสมอ ทำทุกวัน มันสามารถส่งผลดีต่อสุขภาพเราในระยะยาวได้จริง ๆ การตระหนักรู้ถึงความเสี่ยงที่เราคุยกันวันนี้ ก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆแล้วครับ
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง สรุปสั้นๆ ก็คือ แม้แต่เครื่องดื่มที่เราอาจจะมองว่าดีต่อสุขภาพ อย่างชา ก็ยังมีข้อควรระวัง มีหลุมพรางอยู่ถ้าเราดื่มไม่ถูกวิธี ส่วนพฤติกรรมการกินโดยรวมของคนไทยที่ส่วนใหญ่ยังติดหวาน มัน เค็มจัด แต่กลับกินผักผลไม้น้อยมากๆ เนี่ยกำลังสร้างความเสี่ยงด้านสุขภาพอย่างใหญ่หลวงเลย โดยเฉพาะกลุ่มโรค NCDs ที่น่าเป็นห่วงมากๆ ค่ะ
ครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ แล้วก็อยากจะขอทิ้งท้ายให้เราลองกลับไปคิดตามกันดูนะครับว่านอกเหนือจากการที่เราแต่ละคนต้องหันมาใส่ใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมส่วนตัวกันแล้วเนี่ย มันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องมองไปถึงการเปลี่ยนแปลงในเชิงระบบด้วย เช่นการปรับปรุงฉลากโภชนาการให้มันเข้าใจง่ายขึ้น เข้าถึงง่ายขึ้น หรือการรณรงค์ให้ความรู้เชิงรุกที่มันสร้างผลกระทบได้จริง ๆ หรือแม้แต่การพยายามปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมทางอาหารรอบๆตัวเรา ให้มันเอื้อต่อการเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ได้ง่ายขึ้นสำหรับคนไทยโดยรวม เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นของสังคมเราในระยะยาวนะ